ความคิดมันเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดเลยอะเพราะว่ามันทำให้เราไปเจอสิ่งที่ดีๆได้หรือว่าไม่ดีได้มันก็เริ่มมาจากความคิด
ทัศนคติที่ผมมีต่อการโค้ชผมบอกจริงๆว่าไม่ค่อยดี คุณจะไปรู้เรื่องชีวิตผมดีกว่าผมได้ไง
ชีวิตมึงมึงแก้ปัญหาเองไม่ได้เหรออะไร
คนเราอ่ะมีล็อกในตัวเองทุกคน มันไม่ใช่ปัญหาแต่มันคือล็อกที่เราไม่ได้ถูกปลด
เราอาจจะจมอยู่กับตัวเอง จนไม่มีใครสักคนมาคอยคลี่ เรียกว่าพิมพ์เขียวในชีวิตของเราให้เราได้เห็น
พัดลมมันยังมีคู่มือให้เลยแต่ว่าชีวิตอะ ทำไมเราไม่หาคู่มือให้มันอะมันอาจจะแค่หนึ่งคลิกเราอาจจะทำอะไรได้มากกว่าที่เราเป็น
คนเรามี perception ส่วนตัว พกมาด้วยตลอดเวลา เราไม่รู้ว่า receiver ของเขายี่ห้ออะไรเลยนะคะ
สิ่งที่บูดดี้ได้เรียนมาก็เลยค้นพบว่า เราเป็นกระจกสะท้อนให้เขาเจียระไนเพชรของเขาเอง
ด้วยคำถามง่ายๆที่ทรงพลังทำให้คนคนหนึ่งเห็นทางออกของชีวิต
มันน่าตกใจอะว่าแบบเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะที่เราเข้าใจมนุษย์คนหนึ่งเข้าไปถึงแก่นแท้ของเขาจริงๆอะ
เข้าใจตัวเองแต่น่าจะช่วยให้เข้าใจผู้อื่นด้วยมากกว่าเขาเป็นอย่างนี้เพราะอย่างนั้น
Life Coach ทำให้ gap ระหว่างคนน่ะมันลดลงแล้วเราก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้นมัน apply ได้กับธุรกิจและทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ผมมันเป็นแค่ moment เล็กๆเนาะขอบคุณขอโทษใครก็สอนสอนมาตั้งแต่เด็กทำอะไรไม่ดีกับใครให้ขอโทษ เราทำไม่ดีกับตัวเองเราเคยขอโทษตัวเองเปล่าอะไรเงี้ย
เราทำ training ค่ะธุรกิจ coaching แบบ one on one coach แล้วก็ทำ group coaching ค่ะเพื่อช่วยพัฒนาศักยภาพของบุคลากรแล้วก็ผู้บริหารในองค์กร
ได้ทำงานกับผู้บริหารในองค์กรที่เขาดูแลคนเป็นพันเป็นหมื่นคนเนี่ย ถ้าผู้บริหารคนนี้เขาเปลี่ยนได้ องค์กรของเขาซึ่งคนเป็นจำนวนมากเนี่ยเขาก็จะมีความสุขแล้วคนเหล่านั้นเขาก็จะสามารถ pay it forward ไปให้คนที่บ้านหรือว่าคนรอบตัวเขาสิ่งที่ Jimmy The Coach ทำมันไม่ใช่แค่การโค้ชผู้บริหารในองค์กรนะคะมันคือการส่งความสุขให้กระจายกระจายออกไปเรื่อยๆในสังคมค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยองค์กรเราค่อนข้างมีความสุขนะครับแล้วก็พนักงานรู้สึกว่าร่มเย็นเป็นสุขความขัดแย้งในองค์กร ลดน้อยลงแค่ไปเรียนครึ่งวันแล้วได้ mindset ตัวนี้กลับมาอยู่ในจิตใจเราอะ มันเป็นเรื่องที่จะติดตัวเราไปตลอดชีวิตแล้วก็ แม้ว่าเราเลิกเรียน แต่เราไม่ลืมความรู้ตัวนี้ ครับมันมีประโยชน์มากเปลี่ยนชีวิตเลยครับ
เป็นผู้บริหารระดับสูงซึ่งแต่เดิมอาจจะไม่เคยสนใจเรื่องเกี่ยวกับคนอาจจะมี reaction ที่ค่อนข้างรุนแรงแต่พอเข้าผ่านกระบวนการในส่วนตรงนี้กลับกลายเป็นคนละคนเราเห็นได้ทั้งตัวผมเองแล้วก็ตัวผู้บริหารหลายๆคนในองค์กร
จะทำให้เราได้มีมุมมอง กับปัญหาเดิมๆเปลี่ยนไป
พอง้อมาเรียนมันทำให้ง้อรู้สึกว่าอ๋อ ของจริงเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เพื่อชีวิตง่ายขึ้นค่ะ
ต้องบอกว่าพอเจอพี่จิมมี่ครั้งแรกก็รู้สึกว่า คูลมากเลยเนี่ยอยากเป็นแบบเนี้ย
คุณจิมมี่เองเนี่ยมาในสายนี้ตลอดชีวิตแล้วครับ ก็พูดได้เต็มปากว่า the best ของ personal practice ครับ
ไม่มีสิ่งไหนเลยที่คนหนึ่งคนทำแล้วมันไม่กระทบคนอื่นอ่ะไม่ต้องไปแก้ไขคนอื่น อาจจะยังไม่ต้องไปช่วยเหลือคนอื่นเลยด้วยซ้ำไปดูแลตัวเองให้มั่นคง เพราะสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไปแม้แต่หนึ่งองศาในชีวิต มันจะบานออกไปอ่ะเพราะฉะนั้นการ pay it forward เริ่มต้นที่ตัวเองเพียงหนึ่งองศามันอาจจะไปกระทบคนที่เก้าสิบองศาก็ได้